คนกันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในไอดีหลักนะไอดีหลักเริ่มลั่นละ ไอดีหลักเริ่มได้ลั่นนะ นี่ก็ 3,600นะ เกือบต้องมา3,700กว่ามั้ง มันดันเกินนะลีก ปกติผมก็ถ้าดันเนี่ยเล่นเองเนี่ยก็ถึงมาสองนะ แต่ว่าลีกสัปดาห์นี้มันดันเกินไปนะครับ ผมก็เปิดไปเลยไง ไม่มียกลงยกเลิกหรอก กดข้ามไปเลยไง โอ้โห 5 ดาวล้วน โอ้โห โคตรเค็ม โอ้โห เค็มกว่านี้ก็เกลือแล้วครับผมว่า โคตรเค็มเลย โอ้โห บางทีพี่แกก็เค็มไป 200 ไม่ได้อะไรเลย เพราะจริงๆผมอยากได้แบบพวกแบบ ไอดีนี้นะ อยากได้เกียร์ช่องกลางนะ เพราะว่าช่องท้ายมีกระดิ่งแล้วไง อยากได้เกียร์ช่องกลางเพิ่มนะ แต่ว่าไม่ได้เลยนะ การันตีก็ขอเป็น ผ้าคาดเอวของบาดีการดี้แล้วกันนะ ผมจะได้เอามาใส่ให้กับรูเดียสนะครับ โอ้โห หยุด5วิซะ โอ้ นี่ แต่ว่าสล็อตผมมันแบกอยู่ โห นะจุดๆนี้ผมไม่ได้สั่งแล้วครับช็อตเนี้ย โห แล้วคือแบบ พัดติดไอ้นั่นด้วย แต่ไม่เป็นไรผมมีสล็อตอยู่ โอ้โห โดนหยุดซะ โอ้โอ้ ยอมก็ได้ครับ พี่ผมยอมแล้ว หยุดขนาดนี้ ผมว่าทีมน่าจะเป็นทีมตำนานแน่เลยอ่ะ นี่ขนาดสล็อตแบกมากนะเมื่อกี้ โอ้แต่เกียร์ดูดีโคตรแน่นเลยอ่ะ โดนหยุด5วิ แต่เสียดายอ่ะ ถ้าผมพัดไปได้แช่นะ ก็อาจจะได้ลุ้นอยู่มั้ง สล็อตไง ได้ลุ้นสล็อต ถ้าคุณมีสล็อตอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ คือถ้าไม่ใช่สล็อตนี่น่าจะแพ้ไปตั้งแต่แรกแล้วไป ออโต้คูณ2คูณ2เจอสล็อต โอ้โห ดูดิ อยู่ทั้งแผง เฮ้ย ทุเรศไป โอ้โห ทุกคนดูเอานะ ผมหยุดขนาดนี้คือ เกินอ่ะ พี่แกก็เกินไปนะ แต่ไม่เป็นไร นี่บอกแล้ว สล็อต อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีสล็อต โอเค ทีมไทย โอ้ สัปดาห์นี้ผมน่าจะได้เปิดอีกรอบนึงนะ เพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะอัพเวล L ได้ อัพเวล L แล้วน่าจะได้ เกียร์ช่องหน้ามาอีก คุณเกียร์สายพลังนะ อาจจะเอามาใส่ให้บาวมายากลนะครับ นี่ อย่างที่ผมบอก สล็อต อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ ผมพัดก่อนเลยแล้วกันนะ ฮ่าฮ่า ระยะนี้สล็อตถึงทั้งทีมนะ สตาร์ทได้ทั้งทีมอะระยะเนี่ย นี่สล็อตมีโดนแน่นอนด้วย มันก็ถึงทั้งทีม มันก็ถึงทั้งทีมเนี่ย ระยะเนี่ย ผมกำลังคิดอยู่นะว่าผมมีตัวอื่นที่น่าใส่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เวล U99 แล้วไง แต่ผมว่าประมาณ 2-3 วันเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะขึ้น L ละ ถึงตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะได้เกียร์ อะไรนะ เกียร์โจมตีของสายพลังที่มีค่า โจมตีรวม ลด cooldown ซ่าเรนเจอร์ แล้วอัตราใช้ skill มั้ง ผมอาจจะ เอาชิ้นนั้นมาใช้ ใช้ skill หรือต้าน skill ไม่รู้นะ จำไม่ได้ มีใครใช้ไหมเนี่ย ไม่มีคนใช้หรอ เดี๋ยวลองคิดดูอีกทีถ้าได้มา <laughs> ของฟรีนะของฟรี เมื่อถึงเวล L อ่ะ แต่ทีมนี้เขาก็มีนะ เหมือนเขาจะไม่ใช้ปะ ถ้าเวล L ปั๊บมีทุกคนนะครับ มันแจกนะ เดี๋ยวค่อยลองคิดดูอีกทีแล้วกัน โอ้โห หยุด5วินี่คือป่วนจัดเลยอะ ถ้าดีนี้ได้ผ้าคาดเอวของบาดีกาดี้มานี่จะเวอร์ขนาดไหนเนี่ย สามารถเรียกเป็นอัปเกรดธาตุได้ แล้วก็มีเพิ่มใบอีก ได้เวอร์ได้อะไร ไงสล็อตอะไรแล้วเกิดขึ้นได้ เรียบร้อยครับ หลับไปอีกหนึ่ง โอ้ ทีมนี้ก็น่าจะได้ทีม แต่เดี๋ยวนี้คือหยุด5วิกันเยอะมากนะครับ อันนี้คือแบบ หยุด5วิมันน่าเกลียดมากนะ ผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะโดน nerf แหละ หยุด5วิมันน่าเกลียดไปนะ ตอนเนี้ย ไม่แน่ มันอาจจะ nerf ให้แบบ ติดน้อยลงอย่างเงี้ย โอกาสติดน้อยลงนะ ดูดิ ติด5ตัวอย่างเงี้ย คิดสภาพไม่ออกเลยนะ ถ้าสมมุติทีมคุณอะใช้แค่หน้าเดียวอะ สมมุติอะ ทีมคุณใช้แค่5ตัว แล้วเจอหยุด5วิ5ตัวอย่างเงี้ย คุณจะเอาตัวอะไรไปปล่อยก่อน <laughs> มันปล่อยไม่ได้นะ แล้วก็ตัวอะ สล็อตเว้ย สล็อตเว้ย อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ย มันจะไม่เกิดแล้วอะทุกคน ทีมเขาโหดมาก ผมเขาเรียกว่าไงนะ ผมไม่รีไง น่าจะทีมเผื่อๆตำนานไปดิ โอ้โห อาจจะไม่ถึงตำนานนะ แต่เกียร์แบบโคตรตึงเลย ดูดิเห็นไหม ท้ายๆของน่าจะมีคนใช้อยู่เลย <laughs> ตัวมัน3ปี4ปีแล้วไอ้เหี้ยสภาพ เอื้อไม่ไหว แตก ผมแตก <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ